อย่างที่บอกไปแล้วฮะว่าตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่เขียวเกือบทั้งหมด
ครับ
ไม่แน่ใจว่า SET Index บ้านเรา
อือฮึ
นะครับจะเป็นไปตามในทิศทางตลาดหุ้นเอเชียหรือเปล่า
อา
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยก็ถือว่าเช้ามาเปิดบวก
อือฮึ
บ่ายอ่อนแรง
อา
ก็ทำให้ปรับลดลงไปประมาณสัก สี่ จุดด้วยกัน
ใช่ นะครับอืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพูดคุยดูมุมมองตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับกับทางด้านคุณกัณฑรา ลัดดาวัลย์ ณ อยุธยานะครับกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่กันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจตุพรคุณสุประชัยครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
แหมดูเหมือนสัปดาห์เนี้ยฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้เปิดตลาดมาเนี่ยดูเหมือนเช้าเช้าเนี่ยโอ้โหแรงปะแรงต้นกันดีมากเลยฮะ บ่ายๆจักเหี่ยวทุกวันเลย เอ๊ะปรากฏการณ์แบบนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นก่อนฮะ แล้วแล้วแล้วนับจากนี้มันจะเป็นยังไง
ก็คงก็คงเนื่องเนื่องจากอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมคิดว่าเวลาพอตลาดขึ้นเนี่ยเอ่ออย่าลืมว่าตลาดเนี่ยทำโลลงไปนะเราเคยคุยกันในในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
เมื่อตลาดโลลงไปแล้วมันกลับขึ้นมาแรงครับ
อืม
คุณสุภชัยคุณจตุพรครับ
อ๋อ ครับ
พอบวกไปแรงเนี่ย คนก็บอกโอ้โหคุณพระช่วยทำกำไรก่อน
<chuckles> อาๆครับ
อ่า
อือฮึ
ล็อกก่อนล็อกก่อน
นะครับเอาก่อนแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมานะพลาดไปนะครับ ขึ้นไปหนึ่งสามเท่าไหร่ที่หนึ่งสามแปดศูนย์ใช่ไหมที่ที่ที่มีเรื่องอิสราเอลว่า
ครับ อือฮึ อา
ว่าตอบโต้อะไรประมาณนั้นซึ่งไม่รู้ตอบโต้จริงหรือเปล่า
ครับ
ครับๆ อือฮึ
ก็ลงไปทำโลครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนเนี่ยในช่วงนี้เล่นเล่นสั้นขึ้นนะครับ เพราะว่าปัจจัยถ้าชวนคุณสุภชัยคุณจุลพรดูนะครับ
อืม ครับ
เวลาเราลบหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมาจากข้างนอกทั้งนั้นเลยนะ
อื
อ๋อ
ม
นะครับขึ้นอยู่ดีๆ
อืม
อิสราเอล
อืม
อิหร่าน
ครับ
ครับ
ขึ้นอยู่ดีๆเฟดบอกปีนี้อาจจะปรับน้อยมันจะเป็นปัจจัยจากข้างนอก
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับ ส่วนปัจจัยข้างในว่ามันมันดีๆทั้งนั้นนะครับ มันมันดีมันเรียกสวยเลยแหละ
ครับ
ดีทั้งนั้น
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อ SET ก็พยายามอยู่ จะเห็นว่า SET เนี่ยพยายามจะขึ้นอยู่นะครับ
อือฮึ
แต่ทุกครั้งที่ถึงแนวต้านหลักๆ
ครับ
มันก็มีเหตุอยู่เรื่อยๆอะไรจะแม่นขนาดนี้ก็ไม่ทราบนะครับ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับเอ๊ะ ถ้าดูแบบนี้เนี่ยดูเหมือนถ้า
อืม
ถ้าในแง่ของภาพรวมก่อนนะครับคุณกัณฑราฮะ หนึ่งสามแปดศูนย์ ดูเหมือนจะเป็นกำแพงแนวต้านกำแพงแบบหนาๆเลยหรือเปล่าฮะ เพราะขึ้นมาแตะทีไรร่วงทุกที
หนาหนา ถ้าถ้าถ้าจำคุณจตุพรกับสุริยะก็อยู่กับผมนะครับหนึ่งสามแปดศูนย์ไอ้หนนั้นน่าจะผ่านนะ
อะฮะ
ถ้าเกิด
อาๆ
ครับ
ไม่มีเรื่องอิสราเอลนะมันดูเหมือนจะผ่านเลยอะ
ใช่
ใช
นั่นน่ะสิ นั่นสิ
่
นะครับวันนั้นทุกคนมองพันสี่หนึ่งสี่ศูนย์หกกันหมดแล้ว
<chuckles> ครับ ครับ
ไม่ได้มองพันสามแปด
ครับ
เออ
แต่ถึงบอกว่าทำไมจะแม่นอะไรขนาดนี้เทคนิคเนี่ย
ๆครับ
อ่
เออ
นะครับไอ้พอพอขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ
า
ในภาพก็ทำอยู่แล้วมันก็ทำ new low มา
ๆอืม
พอ new low มันเด้งแรง
อา ครับ อืม ๆ ๆ ๆ
อย่างน้อยๆมันก็ครึ่งทางอ่ะ
อืม
อืม
ๆ ๆ
อืมอืมอืม
นะครับมันก็
ครับ
อืมอืม
เลยมีการทำกำไรมันจะมีการ take profit มาเพราะหุ้นหลายๆหุ้นก็
ครับ
เด้งกลับขึ้นมาแต่เพราะอีกอย่างหนึ่งด้วยมันจะมีเรื่องสองเรื่องครับที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจะอธิบายง่ายๆคือว่ามีการทำกำไร
อือฮึ ครับ อือฮึ
เกิดจากจริงๆแล้วถ้าคุณจตุพรคุณสุประชัยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปดู earning เราออกมาเนี่ยดีนะเท่าที่
ครับ
อือ ๆๆ
ออกมาตอน
ครับ อะฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วดีเนี่ย ดีเกินคาดด้วย
อืม
อืม ๆ
ไม่ได้ดีตามคาด
ครับ
ดีเกินคาด ซึ่งซึ่งผมไม่ไม่ไม่ได้ยินนักวิเคราะห์พูดนี้มาหลาย
อืม
เป็นปีแล้วมั้งส่วนใหญ่หลังๆงบออกมานี่แย่กว่าคาด
<chuckles> ใช่ๆ อาๆ
ครับ
ครับ
เท่าคาดนะครับมันเลยมันเลยทำให้อาจจะมีหุ้นเด้งแล้วก็มีหุ้นและนักลงทุนบางส่วนก็ทำกำไร
อือฮึ ครับ
นะครับ แต่ผมเชื่อว่าในระยะต่อไปเนี่ยหุ้นจะเริ่มค่อยๆมาแล้ว
อืม
อือฮึอืม
อย่างที่เราคุยกัน sell in May ไม่มีนะครับเพราะ sell ไปแล้วเมเมษา
อือฮึ
อื
ครับ <chuckles> Sell ไปเดือนเมษา
ม
นะครับ
ใช่ ๆ
งั้นไม่มีแน่นอนนะครับงั้นเกิดอะไรขึ้นในเมื่อ
ครับ อา
earning ดูดี
อือฮึ
แต่เศรษฐกิจทยอยฟื้น
อื
อื
ม ๆ ๆ ครับ
ทุกคนยังมองว่าสังเกตไหมครับ
ม
ไปดูได้เลยฮะ earning เนี่ยดูดีมากออกมาสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
อืม
เอ๊ะแต่เศรษฐกิจข้างนอกทำไมมันยังดูซึมซึม
อ๋อ <chuckles> ครับ
นะแต่ว่าขั้นต่อไปเดี๋ยวรัฐบาลก็จะเร่งครับงบออกมาแล้วเดี๋ยวก็เร่งใช้งบ
อืมอือฮึๆ
เร่งเบิกจ่ายปลายปีเงินดิจิทัลทุกอย่างมันจะถูก boost มีการ boost การท่องเที่ยว
อืม ครับ
เดี๋ยวจะทำติดติดติดใจแล้วสงกรานต์นี่ติดใจแล้วเดี๋ยวลอยกระทงทำเป็นงานใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือฮึ อืม ๆ ครับ
นะครับเพราะประเทศเรามัน
ครับ
infra มันเป็นท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
อืม ๆ ๆ
นะครับงั้นโอกาสที่ผมคิดว่า
อืม
ทุกอย่างจะดีขึ้นต่อไปเนี้ยเรื่อยๆผมว่ามี
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นผมถือหุ้นผมก็จะถือต่อแล้วอาจจะเลือกสะสมหุ้นที่ต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานด้วยตอนนี้ครับ
ครับ ครับ
อือฮึ
งั้นถามต่อครับหุ้นที่ต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานที่เอ่อพี่กันมองว่าน่าสนใจมีหุ้นตัวไหนบ้างครับ
ก็เมื่อกี้ปูไว้แล้วนะครับรอคำถามเนี้ย
อะฮะ <chuckles>
นะครับ ก็คือกลุ่มสายการบินครับ
อ่า
อา สายการบินครับ
เที่ยว
ครับ
ท่องเที่ยว
อือฮึ
นะครับก็มีทั้ง
ครับ
BA กับ AAV นะครับ BA เนี่ยปัจจัยพื้นฐาน เอ่อ ฟินันเซียไซรัสให้ไว้ยี่สิบสอง
อือฮึ ครับ
AAV ฟินันเซียไซรัสให้ไว้สามบาทสิบตังค์นะครับก็
ครับ
อืม
เกิดแน่นอนการท่องเที่ยวที่เร่งตัวขึ้น
ครับ
นะครับราคาน้ำมันที่ปรับตัวลง
ครับ อืม
นะครับก็เลยอยากจะให้มองมองอันนี้แล้วทั้งผมคิดว่าการท่องเที่ยวเกิดทั้งข้างนอกทั้งทั้งข้างในภายในเนี่ยเริ่ม
อืม
ครับ
เริ่มกันหมดเพราะมันเราดูจากการพูดถึง
อือฮึ
เทศกาลต่างๆเนี่ยผมคิดว่าท่องเที่ยวน่าจะบูมแน่ๆนะครับ
ครับ อืม
คือ
อืม
อย่างสงกรานต์เนี่ยเราเห็นชัดว่ามันมัน success มาก
อือฮึ ครับ
นะครับคนไปสงกรานต์กันเยอะแต่พอพอไปสงกรานต์เยอะๆจะสังเกตดูพอหยุดสามวันต่อมาเงียบกิ๊บเหมือนกัน
อืม
ครับ
<chuckles>
เหมือนไปกันมาแล้วไปเที่ยวกันในประเทศไปแล้วอาจจะออกนอกประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่
ครับ
อืม ๆ ครับ
อ่าอย่างนั้นเนี่ย
า
ครับ
ผมคิดว่า
อือฮึ
ท่องเที่ยว เอาสายการบิน
ครับ อืม อืม
นะครับผมคิดว่าอาจจะมีเดี๋ยวตะวันออกกลางอาจจะกระพุบกระพับบ้างทำให้ราคาน้ำมันผันผวนบ้างแต่ผมคิดว่าอยู่ในแนวค่อนข้างถูก
ครับ ครับ อืม นะครับ
อืมงั้นงั้นไม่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 ต้องกังวลในเรื่องของ
อือฮึ
จะเรียกอะไรนะปัจจัยพื้นฐานของของสายการบินคู่นี้
อืม
ครับ
ต้องบอกว่า load factor ดีขึ้นมาก
ครับ อือฮึ ครับ
อืม
ครับ
เอ๊ะพี่กัน ถ้าดูแบบนี้เนี่ย
อืม
นอกเหนือจากสายการบิน โอเคล่ะ ประตูหน้าด่านบ้านเรา คืออย่าง เอ โอ ที พอได้อยู่ไหม ถ้าอยู่ในกลุ่มธีมเดียวกัน
มันก็ที่จริงผมว่า เอ โอ ที เนี่ย ถ้าจริงๆราคาปัจจัยพื้นฐานอาจจะอยู่แถวๆเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนะครับ
ครับ อะฮะ
แต่ต้องต้องเรียนคุณสุภชัยคุณจตุพรครับเนื่องจากมันเป็นหุ้นใหญ่เนี่ย
ครับ
เวลาโฟลเข้ามาเนี่ยมันซัดไม่เลี้ยงเลย
อืมอ๋อ
อ๋อ
อาๆๆๆๆๆครับ
นะครับ ไม่สนใจพื้นฐานอะไรเป็นหุ้นใหญ่ซัดหรือหรือแม้กระทั่ง
ครับ
สังเกตนะครับ ถ้าโฟลเข้านะ ราคาน้ำมันลงหุ้นน้ำมันก็ขึ้น
อือฮึ
อืมอืมอืม
อ๋อถ้าโฟลเข้าถูกไหม
ขึ้นทั้งอย่างนั้นเลยครับ
อา อ๋อครับ
อย่างนั้นงั้นถ้าถ้าเราดูครับถ้ามีโฟลมาฝรั่งเข้า เราเราก็เข้าหุ้นอย่างนี้
ครับ
เอ โอ ที พวกหุ้นใหญ่ไป
ครับ
อืม
นะครับตอนนี้ฝรั่งยังไม่มาเราก็อ่ะหุ้นไหนปัจจัยพื้นฐานเล่นกันเองกันก่อน
ครับ อือฮึครับ
อืม
อืมครับ
จะดีกว่านะครับ ซึ่งหลาย ๆ หุ้นถ้ากลับไปดูจริงๆ ต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานหลายหลายหลายตัวครับ
อือฮึ
หลายหลายหุ้นทีเดียวนะครับ
อืม
ครับ
ครับครับ
ครับ นอกจากกลุ่มการบินกลุ่มท่องเที่ยวแล้วยังมีกลุ่มอื่นๆที่น่าสนใจไหมครับที่งบงบออกมาสวย
ก็ เอ่องบออกมาเนี่ยผมคิดว่าหลาย ๆ หุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์เองก็เหอะนะครับ
อือฮึครับ
ซี พี แอล เนี่ยปัจจัยพื้นฐานอยู่ประมาณ
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ประมาณนั้นผม
อื
อืม
จำตัวเลข exactly ไม่ได้
ม
แต่น่าจะประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ต้น ๆ อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อือฮึอือฮึ
ก็ยังน่าสนใจนะครับ หรือจะเป็นกลุ่ม กลุ่มกราฟกราฟนี่ก็ราคานี่อยู่ข้างบนอยู่แล้ว ปัจจัยพื้นฐานอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
อาครับ
อืมอืมอืม
ต้องถามลงมาทำไมด้วยซ้ำเนี่ย
<chuckles> เออ
<laughs> ลงมาจะหลุดสี่สิบ
ครับ
เลยนะครับ ซึ่งซึ่งหลุด สี่สิบ เนี่ยต้องกล้าซื้อเหมือนกันนะ ผมสังเกตหลายทีนะ หลุดมานิดนึงมักจะเด้งนะ
อืม
ครับ
อาๆ
นะครับก็เป็นเป็นรายตัวไปก็ก็เยอะนะครับ
ครับ ครับ
เลือกหาเลือก
อืม
อืม
ซื้อได้เลยครับ ตอนนี้เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาหารสัตว์
ครับ
ไอ ที ซี
ครับ
ครับ
นะครับก็ปัจจัยพื้นฐาน
อือฮึ อืม
ส่งออกก็ดูดีนะครับ
ครับ
อืม
ออเดอร์ก็จะเริ่มกลับมา เพราะว่าออเดอร์เนี่ยหยุดไปพักหนึ่งแล้วสำหรับไอที
อือฮึ
ซี ในรอบนี้ในข้างหน้าต่อไปนี้ออเดอร์ก็จะเริ่มกลับมาแรงขึ้นครับ
อืม
ครับครับครับ
อืมๆนะครับครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่โอเคแหละอาจจะเป็นภาพรวมมากกว่าคือเรื่องที่อ่าในในแวดวงตลาดของเราก็คือมันมีอยู่สองเรื่องก็คือเอ่อเกณฑ์ของ SET ห้าสิบซึ่งก็ hearing เสร็จแล้วซึ่งคุณคุณกัณฑราก็น่าจะเห็นข้อมูลแล้วเอ่อจะมีการเริ่มใช้แล้วก็หลายคนก็มองว่าไอ้เกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็โอเคละถ้าพูดตรงๆมันก็เอื้อให้กับ blue chip ที่สภาพคล่องน้อยๆยังอยู่ในตลาดต่อไปอันนี้ประเด็นแรกนะครับและประเด็นที่สองก็คือเดือนหน้าภายในเดือนหน้าก็จะมีเรื่องมาตรการคุม robot คุม short sell ที่จะเริ่มประกาศใช้มากขึ้นเนี่ยไอ้สองประเด็นตรงนี้ครับคุณกัณฑราใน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 ฐานะที่เรามองตลาดทุนเนี่ยมันจะช่วยตลาดยังไงบ้างหรือว่าอาจจะเป็นตัวแรงกดดันตลาดหรือเปล่า
เออผมคิดว่าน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 ่าจะเป็นตัวตัวช่วยโดยเฉพาะช่วย รายย่อย
อ่าช่วยรายย่อยอ่าครับ
ครับ
รายย่อย
ฮะ
นะครับต้องรายย่อยต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
คุณคุณสุภชัยคุณจตุพรกับผมเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ถอนออเดอร์เข้าออเดอร์ไงคุณสู้ robot ไม่ได้
อ่
<chuckles> อา
เร็วเหลือ
า
อาอาใช่สู้ไม่ได้ครับ
อ่า เร็วเหลือเกินอ่ะมันมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลอกวางหลอกดึงออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ใช่
ครับ
งั้นงั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการ
ใช่ใช่
take care รายย่อย เป็นการ
อืม
ครับ
ผมคิดว่าเป็นมุมมองที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้ามาดูแลรายย่อย อย่างน้อยๆผมคิดว่าดีกับรายย่อย
ครับ
และรายย่อยก็จะกลับเข้าตลาดมากขึ้นพอรู้สึกฉัน
อืม
อืม
พอพอสู้ได้
อืมอาครับครับ
นะครับมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง robot ก็ดีเรื่อง
ครับ
ครับ
เอ่อ uptick ก็ดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้
อา ครับ
ถ้าภาษาพวกเราทั่วไปก็คือเออฉันดูแลเธอนะ
อา
อ่
อา
ปกป้องนะตลาด
า
ครับ
หลักทรัพย์ซื้อขายอย่างเท่าเทียมกันนะพวกนี้ครับและเป็นสิ่งที่นักลงทุนบ่นมาตลอด
อือฮึ ครับ อืมครับ
ว่ามี short sell นู่นนี่นั่นแต่ไม่รู้มี short อ่าบอกไม่กี่แต่อะไรก็จะออกมาตรการมา
อืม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 
อือฮึ
ฉันห่วงเธอนะ uptick
อืม อืมอ๋อ
มันก็ทำให้ความเชื่อมั่นสรุปรวมแล้วเนี่ยมันก็ดีต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนซึ่งแน่นอนครับตลาดหุ้นไหนตลาดหลักทรัพย์ไหนจะขึ้นได้เนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ความเชื่อมั่นของนักลงทุนความเท่าเทียมในการลงทุนมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับตอนนี้ตอนนี้เราสบายใจหมดแล้ว
อือฮึ อืม อือฮึ อา
short sell uptick สู้
ครับ
robot ให้ช้าหน่อยนะครับ
อืมครับ
robot ซื้อขายอะไรโชว์เดี๋ยวนี้ผมกับคุณจตุพรคุณสุประชัยเลยไม่ถามเลยว่า robot ซื้ออะไรเพราะว่ามันโชว์ทุกวัน
<chuckles> อา
เลยไม่อยากรู้แล้วว่า
อืม
ครับอืม
เมื่อก่อนไม่บอกอยากรู้นะครับ
ครับ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้ พอบอกหมดชักไม่ค่อยดูแล้ว
<chuckles> ครับครับเอ๊ะพี่กัณฑรา
<laughs> เป็นอย่างนั้นซะนี่
เออ
นะครับก็ก็ดีครับทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยมา
อือฮึครับ
ความเท่าเทียมข้อมูลการซื้อขายหุ้นเนี่ยความเท่าเทียมในการซื้อขายความเท่าเทียมของข้อมูลสำคัญมาก
อือฮึ อืม ครับ
ครับ
อืมครับ
ตอนนี้ได้รับดูแลแล้วตอนนี้ขอให้นักลงทุนท่านห่วงเรื่องปัจจัยต่างประเทศอย่างเดียวเฟดจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้ง
อา อ๋อ ครับครับ
มากกว่าหนึ่งครั้งไหมนะครับวันออกกลางเบาลงไหม
อือฮึ ครับอืม
เรื่องพวกนี้สำคัญ
อืม
อา
แต่ จี ดี พี แล้วก็ตาม จี ดี พี ไทยเราจะขึ้นแรงแรงแรงเพิ่มไปเรื่อยๆ
อา
quarter หนึ่งออกมา quarter สองแรง
ครับ
quarter สามแรง
อือฮึ
quarter สี่แรงอันเนี้ย
ครับ
รับรองว่าดีกับตลาดหุ้นแต่ผมก็เชื่อว่าภาพจะเป็นอย่างนี้ด้วย
อือฮึ อือฮึ อ๋อครับเอ๊ะพี่กัณฑราเรื่องของ
ครับ ครับ
robot เนี่ยมีมีคนอาจจะมีคนอาจจะมีมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าเอ๊ะเอ่อเมื่อมาสกัด robot หรือทำอะไรต่างๆที่ทำให้เอ่อโอเคมันมันในแง่ของภาครายย่อยเนี่ยได้ประโยชน์แต่ในแง่ของคนที่ใช้ robot เองอย่างนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่ก็เป็น robot เป็นหลักเนี่ยเอ๊ะมันจะทำให้มูลค่าซื้อขายเนี่ยมันหายไปไหมหรือว่ามันถ้าหายไปมันอาจชดชดเชยด้วยภายในของเราเองอันนี้พี่กันมองยังไงฮะ
แต่ผมคิดว่าไม่ไม่หายแล้วครับมันก็คือทำให้มันเท่าเทียมกันแล้วแน่นอนครับอะไรที่ต่ำกว่าปัจจัยปัจจัยพื้นฐานมันก็คือต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานยังไงไงเขาก็ต้องซื้อครับ
อือฮึ อืม อ๋อเพราะฉะนั้นพอมีความ
อืมอืมอื ม
นะครับ
เท่าเทียมแล้วมัน
ในเมื่อแล้วอีกหน่อยดอกเบี้ยคุณสุภชัยดอกเบี้ยต่างประเทศลงด้วย
มันมันทำ อือฮึ ครับอืม
ยังไงก็ต้องซื้อในเมื่อเราต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐาน
อาเพราะฉะนั้นกลับมาดู
ครับ
fundamental ของเราแหละเป็นหลักถูกเปล่าครับ
มาดูพื้นฐานครับแล้วเวลาแล้วเวลาเขาซื้อเบอร์เบอร์พอหุ้นกลับมานะโรบง
อืม
robot ไม่ใช้แล้วซื้อ
<chuckles>
ไปเลยลุยไปเลยอย่างเงี้ย
อาๆคร
อืมอืมัอืม
บๆๆ
จะเห็นว่าเวลาฝรั่งเข้านี่มันขึ้นเป็นแผงเลยนะคุณสุภชัย
อืม
อืม
จตุพร
ครับ
ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับคุณสังเกตเวลา
อืมๆครับ
เอ โอ ทีซื้อเยอะๆเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเนี่ยฝรั่งเข้า
อือฮึ อือฮึ
อืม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 อ่ะอ่ะครับวันนี้
อืม ครับๆๆเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่กัณฑราครับ
ขอบคุณรายการครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
อ่าพี่กัณฑราลัดดาวัลย์
อือฮึ
ณ อยุธยานะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสก็มองว่าตลาดหุ้นไทยช่วงนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
แนวต้านสำคัญ หนึ่งสามแปดศูนย์
อืม
ยังปึก
อ่านะ
ยังแกร่งอยู่
นางแกงอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่ามันก็จะมีปรากฏการณ์ที่พฤติกรรมคนจะเล่นสั้นมากขึ้น
ใช่
เพราะกลัวไง
คือเอาแน่เอานอนไม่ได้
อ่าถ้าได้เอาก่อน
กับภาวะตลาดในช่วงที่ผ่านมา
อ่า
พอขึ้นมาแรงๆ หลายคนก็ต้องจำเป็นที่ต้องมีการ take profit บ้าง
อืม
การคัดตัดขายไปบ้างนะครับ
อ่าครับ
เพื่อเก็บกำไรเข้ามา
อือฮึ
มันก็เลยเห็นภาพการขายเยอะๆมา ประกอบกับเรื่องของ
อืม
short sell
อ่า
ที่ก็ยังมีอยู่ในการเก็งกำไรขาลง
อ่า ใช่ใช่มันก็เลยมีหลายปัจจัยนะก็คือทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่มันแผ่วไปไงในแต่ละวันนะมวยก็เรียกว่ามวยมวยเนี่ยคือก็คืออ่อนแรงในยกห้าไงแผ่วยกห้าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็แต่ที่แน่ๆครับคุณกัณฑราชวนขึ้นเครื่องนะวันนี้นะ
ครับ ครับ
อ่าชวนขึ้นเครื่องนะครับสองหุ้นด้วยกันก็คือ
อืม
กรณีของ BA นะบางกอกแอร์เวย์กับเอเชียหรือว่าไทยแอร์เอเชียนะครับก็สองหุ้นที่คุณกัณฑราบอกว่าเอ๊ยยังไงนะดูแล้วน่าสนใจนะในเชิงของ
ครับ ใช่
load factor ต่างๆมันดีขึ้นนั่นเองนะครับนะฮะ
อืมอืมอืมแล้วก็ยังมีตัวของ AAV
อ่า
อีกตัวหนึ่งนะฮะที่คุณกัณฑราแนะนำมา
ครับ
ส่วนกลุ่มอื่นๆที่งบการเงินสวยๆเนี่ย
ครับ
อย่าง บี บี แอล บีบีแอล
อืม
เนี่ยฟินันเซียเนี่ยเขาให้ไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ โดยประมาณ
อ่าใช่นะครับ
ก็ถือว่าถ้าเกิดดูจากราคาปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
กว่าบาทของ บี บี แอล ก็ยังมี upside
อืม
อยู่ค่อนข้างเยอะ
อ่านะครับอันนี้ก็ในแง่ของคำแนะนำของคุณกัณฑรานั่นเองนะครับ
อืม